โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงประจำช่อง Mark AP นะครับผมและใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมทุกๆคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูกันบ้างนะครับผมแต่หลักๆแล้วก็อย่างที่ปกคลิปได้เขียนไว้เลยนะครับผมก็คือจะเป็น จี เอ็ม ฝากมารีวิวนั่นเองนะครับผมก็เป็นของที่จะเข้ามาภายในสัปดาห์นี้แล้วก็อาจจะเข้ามาในสัปดาห์หน้าด้วยนั่นเองนะครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับที่ จี เอ็ม ฝากมารีวิวก็คือจะเป็นตัวเคียวตัวนี้ที่ผมถืออยู่เลยนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นเคียวที่อยู่ในเซตคามินะครับผมคามิก็คือเซตนี้ที่เริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบแปดตั้งแต่ที่ผมได้พูดไปใน TikTok นะครับผมในแอปดำว่ามันจะเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วก็วันที่สิบแปดเนี่ยก็คือมีสกาเนี่ยตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับผมเป็น Night Fire คามิตัวนี้นะครับแล้วก็มี Barrett Serpent คามิตัวนี้นั่นเองนะครับค่าสถานะก็ตามนี้เลยแล้วก็มี Ice Wall คิซึเนะคามิตัวนี้ด้วยนั่นเองแล้วก็ใครสำหรับใครที่ถามว่าแล้วตัวชุดล่ะพี่มันจะมาวันไหนนะครับผมต้องบอกเลยว่าอ้าวผิดอันต้องบอกเลยว่าตัวชุดเนี่ยจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมในวันที่ยี่สิบนะครับผมยี่สิบมกราคมนี้เป็นต้นไปนั่นเองทั้งสี่ชุดเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอโปรโมทที่ทาง Official ของเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่ได้ลงกันดีกว่านะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็ไปแอบๆเอามาให้ดูกันเลยนะครับผมว่าเออมันมีหน้าตาประมาณไหนสำหรับวิดีโอโปรโมทนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวมันดูกันเลยฮะนี่ ฟรีไฟ นะครับผมเป็นไงแบบ Official นะครับผมนี่เป็นกระดิ่งนะครับเป็น Ice Wall คิซึเนะคามินะครับผมนี่เป็นเซตผู้หญิงเซต Serpent นะครับว้าวเป็นไงโอ้ยเซตผู้ชายอย่างเฟี้ยวครับผมแล้วก็มีเซตสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะครับนี่เป็นไงสีม่วงถือเคียวที่ผมถืออยู่เมื่อกี้เลยนะโอ้ยเป็นไงครับเคียวอันนี้ก็ถืออาวุธประจำกายของแต่ละคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกานะครับเอ่อตัวบาเรตนะครับหรือว่าจะเป็นไม้เบสบอลที่แจกฟรีแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเคียวนะครับผมนะนี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เห็นเวลาแบบวิ่งในเกมนะครับผมว่าเซตคามิเนี่ยมันมีหน้าตาประมาณไหนเวลาวิ่งในเกมนะครับเอฟเฟกก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับสำหรับสีแดงแล้วก็สีเหลืองเนี่ยเอฟเฟกจะแสดงตอนโจมตีนะครับแล้วก็สีม่วงเนี่ยเอฟเฟกจะแสดงหลังสังหารศัตรูนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซตผู้หญิงนะครับเอฟเฟกก็คือจะมีแบบตัวงูเนี่ยออกมาหลังจากสังหารได้แบบนี้นั่นเองนะครับเนี่ยตัวงูแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่เยอะมาก Serpent Backpack ตัวนี้นะครับผมก็เป็นกระเป๋าที่มีการแจกฟรีจากการล็อกอินนั่นเองนะครับกระเป๋างูแบบนี้เลยฮะโอ้ดูแล้วก็นึกถึงแบบโอโรจิมารุเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็น Storm นะครับผม Storm Sickly นะครับก็เป็น ตัวเคียวนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอาวุธต่างๆที่คู่กับ ตัวตัวชุดนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละสำหรับแบรนด์เดนโชนะครับผมแล้วก็ตัวชุดเนี่ยวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ก็จะเข้ามาให้เราจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็กิจกรรมของฟรีก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับผมกระเป๋านี่นะครับผมแล้วก็มี Ice Wall นะครับ Ice Wall มังกรตัวนี้ Ice Wall Festival นะครับผม Festive ตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี My Baseball ตัวนี้ด้วยนะครับที่คู่กับชุดสีเหลืองเมื่อกี้ในคลิปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคก็อย่างถัดไปนะครับผมอันนี้เป็นเซตคามิกิจกรรมบูชาเทพก็ได้จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เซตที่คาดว่าจะเป็นเซตของกิจกรรมตรุษจีนกันบ้างดีกว่านะครับผมก็คือจะเป็นของที่ GM ฝากมารีวิวนั่นเองนะครับผมจะมีเป็นท่าเปิดตัวตัวนี้นะครับโคอินะครับผมเดสเซนอะไรสักอย่างโชคชะตาอยู่ข้างเจ้านะครับผมแล้วก็เหมือนเป็นการออกแบบโดยเวียดนามอะไรสักอย่างนะครับผมสำหรับตัวชื่อที่อยู่ทางด้านล่างตัวนี้นะครับผมแล้วก็แถบชื่อที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นภาษาเวียดนามนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวอ่าตัว Sky Wing นะครับ Sky Wing ปลาตัวนี้นะครับผมมัจฉาจอมเวหานะครับจมเวหาเออนั่นแหละนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นไง อย่างเฟี้ยวอะผมบอกเลยมัจฉาตัวนี้เนี่ยโอ้โหอย่างเท่อะ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวนะครับผมแล้วก็เวลากดเข้าโปรไฟล์ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนกับประตูนะครับผมประตูซุ้มศาลเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กดเข้าทีมเนี่ยโอเคนะครับผมเวลากดเข้าทีมก็จะเห็นแบบประตูศาลเจ้าแบบว่าชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็จากแถบชื่อนะครับผมที่เราได้ดูกันไปเนี่ยก็คือมันจะเป็นภาษาเวียดนามนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นเซตที่ เป็นของกิจกรรมเวียดนามที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้กำลังแบบคนกำลังฮือฮากันมากๆเลยก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมเป็นเอ่อเหมือนกับเป็นวันตรุษจีนของทางเวียดนามเขานั่นเองนะครับผมทางเซตกิจกรรมเนี่ยก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็มีสกายวิงแล้วก็ถ้าเปิดตัวเจ้าตัวปลาทองเนี่ยมาแล้วด้วยนะครับผมก็มาเป็นตู้สุ่มแปดทีนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะเข้ามาเป็นอ่าสัปดาห์หน้านะครับผมสัปดาห์หน้าแล้วก็ตัว Sky Wing กับตัวท่าเปิดตัวเนี่ยอาจจะแยกกันด้วยนะครับผมอาจจะแยกกันด้วยนะแต่ผมไม่ชัวร์แต่ว่าเซิร์ฟเวียดนามที่เข้ามาเนี่ยมันแยกกันนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นโปสเตอร์โปรโมทกิจกรรมเอามาให้ดูกันว่ามันมีชุดอะไรบ้างนะครับผมแต่เราจะไปดูชุดเต็มกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นรูปนี้นะครับเป็นการโปรโมทเป็นกิจกรรม ของทางเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเขาเนี่ยครับผมก็มี สี่ ชุด แล้วก็มี skin ปืนนะครับแล้วก็มีท่าเปิดตัวแล้วก็สกายวิ่งที่ผมได้ให้ดูไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเต็มกันเลยดีกว่านะครับผมนะตัวเต็มก็จะมีเป็นตัวร่มนะครับผมตัวร่มนี่เลยครับร่มอ่า for Fortuna อะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็มีกระเป๋าน้องแมวด้วยนะครับผมซึ่งกระเป๋าน้องแมวตัวนี้เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของกิจกรรมในเซิร์ฟเวียดนามด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ก็คาดว่าจะมาเป็นเซตเดียวกันที่จะมา คือผมเห็นตอนแรกอะผมเห็น GM ฝากมารีวิวเจ้าตัว Skywing แล้วก็ตัวท่าเปิดตัวเนี่ยผมก็เลยนึกถึงกิจกรรมของเซตเวียดนามมาว่าภายในเซตที่ท่าเปิดตัวที่เขาให้มารีวิวเนี่ยมันมีอะไรบ้างผมเลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะอ่านี่ก็เป็นตัวเซตผู้ชายนะครับผมที่อยู่ในโปสเตอร์การโปรโมทเลยนั่นเอง ลักษณะของชุดนะครับก็จะแยกได้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันเนาะเป็นเสื้อที่มีเอฟเฟกต์สีทองนะครับผมกางเกงรองเท้าหนังแล้วก็ทรงผมแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมตัวกางเกงก็น่าจะมีถุงเท้าสีดำติดมาด้วยนะครับผมแล้วก็นี้เนี่ยจะเป็นเซตผู้หญิงอีกเซตหนึ่งนะครับที่ดูทรงแบบเอ่อเวียดนามจ๋าเลยนะครับสังเกตจากตัวหมวกก็น่าจะพอทราบกันแล้วนะครับผมเหมือนเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างนะครับผมน่าจะเป็นตรุษจีนของเวียดนามมั้งถ้าผมแบบเดาไม่ผิดนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะชุดนั่นเองของผู้หญิงอีกชุดหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่ามีชุดไหนอาจจะแจกฟรีด้วยนะครับผมไม่แน่ชุดนี้อาจจะแจกฟรีก็ได้นะครับผมนะตัวเสื้อก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นไฟออกมาจากตัวแขนเสื้อนะครับผมไฟเหมือนกับแบบออร่าแข็งๆนิดนึงเหมือนกับปีกนกนะครับแล้วก็หมวกก็เป็นประมาณนี้เลยติดกับผมนะครับแล้วก็มี กระโปรงนะครับที่มีถุงน่องตาข่ายแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบสีขาวนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นการแยกชิ้นสำหรับเซตที่มีการโปรโมทนะครับว่าเป็นเซตเดียวกันกับท่าเปิดตัวแล้วก็สกายวิงที่ GM ฝากมารีวิวนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเซตที่สองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นเซตนะครับที่สามนั่นเองนะครับก็จะเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับผมนี่เซตตัวนี้ผมว่าใส่แยกเนี่ยสาวๆน่าจะชอบนะครับเพราะว่ามันดูแบบ มันดู cute อ่ะเออมันดูน่ารักนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับมีน้องหมีแบบห้อยมาด้วยนะครับนี่น้องหมีแบบน่ารักมากๆเลยนะครับก็เขียนว่า เอช เอ็น นะครับอาจจะเป็นคำว่า Happy New Year ก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเวลาแยกใส่นั่นเองยี่สิบเก้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลขของอะไรเหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นตัวทรงผมที่เหมาะกับการใส่แยกมากๆนะครับมีหมวกไหมพรมสีแดงให้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวชุดนี้ที่มีทรงผมแยกแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซตที่สามแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยฮะ เป็นเซตกระต่ายนะครับเป็นชุดที่ไม่สามารถแยกชิ้นได้แล้วก็จะสามารถใส่แบบยูนิเซ็กซ์นะครับผมก็คือจะใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับผมก็เวลาผู้หญิงใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเซตกระต่ายนะครับผมแล้วก็นอกจากตัวนี้นะครับก็จะมีเป็น skin ปืนนะครับที่ตัวหลักถืออยู่นั่นเองก็จะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ Bunny ตัวนี้นะครับเป็นอัตราในการยิงบวกสอง reload เร็วบวกหนึ่งแล้วก็ลบความแม่นยำออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมหน้าตาตัวปืนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมลักษณะเหมือนกับไอ้ซองหมาเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นปืนแครอทนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตที่คาดว่าจะเป็นเซตเดียวกับไม่คาดว่าแหละมันเป็นเซตเดียวกันแหละกับของที่ จี เอ็ม ฝากมารีวิวนะครับแต่ของพวกนั้นเนี่ย จี เอ็ม ไม่ได้ฝากมารีวิวแต่ผมเอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นเซตเดียวกันกับตัวนี้และมันก็อาจจะมาในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกับกับตัวท่าเปิดตัวตัวนี้ก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่า จี เอ็ม ที่ฝากมารีวิวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกชิ้นที่จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมอยากให้เข้าใจกันแบบนี้แล้วก็ตัวเซตทั้งสี่ที่เราดูไปนะครับผมแล้วก็ skin ปืนแล้วก็ท่าเปิดตัวเราจะมาดูเวลาใส่พร้อมๆกันนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีเวลาอยู่ในทีมเลยนั่นเองนะครับผมเป็นไงปลาแบบแหวกว่ายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวชุดที่มีการถือเจ้าตัวปืนกระต่ายอยู่ก็จะเป็นชุดเซ็ตกระต่ายเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เวลาแบบใส่ชุดรีวิวในเกมนะครับผมทั้งสี่เซตแล้วก็ตัวท่าเปิดตัวแล้วก็ skin ปืนนั่นเองนะครับผมแล้วก็กิจกรรมในวันนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่าน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมน่าจะมีตัวนี้แหละโอเคก็เดี๋ยวเราลองสุ่มกันไปดีกว่านะครับว่าผมจะหมดสักกี่เพชรสำหรับ Ice Wall นะครับซึ่งผมอยากได้ Ice Wall มากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยมาเก้าเพชรแต่ของรางวัลใหญ่มันมีตั้งสามอันมันต้องคุ้มหน่อยแหละวะมาเลยดีกว่า จี เอ็ม สามสิบเก้าเพชรไปเลยฮะปั๊บโอ้โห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 บาเลตออกครับผมบาเลตลั่นไวนะฮะมาเลยดีกว่าโอ้โหเกลือจัดนะฮะมาเลยดีกว่าโอ้โหได้ Ice Wall มานะครับผมแต่เราจะสะสมสกาด้วยนะครับก็เหมาตู้ไปเนาะราคาในการเหมาตู้ก็ประมาณนี้นะครับผมสามารถกดดูได้จากตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาสั้นๆนะครับผมก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู